คุณผู้ฟังครับ ลองหลับตานึกภาพหิมะโปรยปรายลงมาดูสิครับ ภาพแรกที่คุณเห็นคืออะไรครับ ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยต้องตอบว่า สีขาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณแวนนี่ หิมะสีขาวบริสุทธิ์ เป็นสัญลักษณ์ของความหนาวเย็น ความสะอาด และความสวยงาม แต่ถ้าฉันบอกว่า แท้จริงแล้ว หิมะไม่ได้มีสีขาวโดยกำเนิด มันเป็นเพียงภาพลวงตาที่ธรรมชาติสร้างขึ้นล่ะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ พิพิธภัณฑ์ความจริงของโลก จากช่อง Podcast for You ที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว ที่ซ่อนความลับอันน่าทึ่งไว้ค่ะ
วันนี้เราจะมาเปิดเผยความจริงเบื้องหลังสีขาวของหิมะ ที่จะทำให้คุณต้องมองเกล็ดหิมะที่ตกลงมาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปครับ แล้วถ้าหิมะไม่ได้มีสีขาว แล้วมันมีสีอะไรกันแน่ และทำไมเราถึงเห็นมันเป็นสีขาวมาตลอดชีวิต
ก่อนอื่นเลย เราต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นของหิมะค่ะ คุณแวนนี่ หิมะเกิดจากการที่ไอน้ำในอากาศเย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว และจับตัวกันเป็นผลึกน้ำแข็งเล็กๆ ในก้อนเมฆค่ะ
ใช่ครับ และถ้าเราลองหยิบผลึกน้ำแข็งเล็กๆ เพียงชิ้นเดียว ขึ้นมาดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์ หรือแม้แต่ลองมองก้อนน้ำแข็งที่เราทำเองที่บ้านดูสิครับ คุณจะเห็นว่ามันใสและไม่มีสี ใช่ไหมครับ เหมือนกับน้ำเปล่าที่เราดื่มนี่แหละครับ
นั่นแหละค่ะ คือความจริง เกล็ดหิมะแต่ละชิ้น ไม่ว่าจะมีรูปร่างซับซ้อนสวยงามแค่ไหน มันก็คือผลึกน้ำแข็งที่โปร่งใส ไม่มีเม็ดสีใดๆอยู่ในตัวมันเลยค่ะ แล้วทำไมเมื่อมารวมกันเป็นกองพะเนิน เราถึงเห็นมันเป็นสีขาวโพลนไปหมดล่ะคะ
นี่คือความลับทางฟิสิกส์ที่น่าทึ่งครับ สีขาวที่เราเห็นนั้นไม่ใช่สีของหิมะโดยตรง แต่เป็นผลมาจากการสะท้อนและการหักเหของแสงครับ
ลองนึกภาพดูนะคะ เมื่อแสงแดด ซึ่งประกอบด้วยสีทุกสีในสเปกตรัม เหมือนสีรุ้งนั่นแหละค่ะ ตกกระทบลงบนเกล็ดหิมะแต่ละชิ้น ซึ่งมีรูปร่างและพื้นผิวที่ซับซ้อน ทั้งแหลมคมมีเหลี่ยมมีมุมมากมาย
แสงจะไม่ได้ถูกดูดซับเข้าไปในผลึกน้ำแข็งเหล่านั้นครับ แต่แสงจะสะท้อนและหักเหไปในทิศทางต่างๆ อย่างไม่เป็นระเบียบ จากพื้นผิวของเกล็ดหิมะเล็กๆ นับล้านล้านชิ้นที่มารวมกันเป็นกองพะเนินครับ
ใช่ค่ะ เปรียบเสมือนห้องกระจกนับล้านล้านห้อง ที่สะท้อนแสงไปมาทุกทิศทาง เมื่อแสงทุกสีในสเปกตรัมถูกสะท้อนกลับมายังดวงตาของเราพร้อมๆกัน สมองของเราจึงประมวลผลและรับรู้ว่าสีนั้นคือสีขาวค่ะ เพราะสีขาวคือการรวมกันของแสงทุกสีนั่นเองค่ะ
ความขาวของหิมะยังขึ้นอยู่กับความหนาแน่นและรูปร่างของเกล็ดหิมะด้วยนะครับ ยิ่งเกล็ดหิมะมีรูปร่างที่ซับซ้อน มีเหลี่ยมมีมุมมากเท่าไหร่ และยิ่งกองรวมกันอย่างหนาแน่นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีพื้นที่ให้แสงสะท้อนและหักเหได้มากเท่านั้นทำให้เราเห็นหิมะเป็นสีขาวสว่างจ้ามากขึ้นครับ
ในทางกลับกัน ถ้าเราเห็นหิมะที่เริ่มละลาย หรือกลายเป็นน้ำแข็งใส ๆ เราจะเห็นว่ามันกลับมามีสีใสเหมือนเดิม นั่นก็เพราะโครงสร้างของผลึกน้ำแข็งเริ่มเปลี่ยนไป การสะท้อนแสงแบบไม่เป็นระเบียบจึงลดลงนั่นเองค่ะ
ดังนั้นครับคุณผู้ฟัง ครั้งหน้าถ้าคุณได้เห็นหิมะโปรยปรายลงมา หรือได้สัมผัสกับกองหิมะสีขาวโพลน ลองนึกดูนะครับ ว่าเบื้องหลังความสวยงามนั้น คือปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ อันน่าทึ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นครับ
ใช่แล้วค่ะ หิมะไม่ได้มีสีขาวโดยกำเนิด แต่มันคือผลงานชิ้นเอกของการสะท้อนแสง ที่ทำให้เราได้เห็นภาพลวงตาที่สวยงามนี้ นี่คืออีกหนึ่งความจริงอันน่าทึ่งจากพิพิธภัณฑ์ความจริงของโลก ที่จะทำให้คุณมองสิ่งรอบตัวด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้รายการพิพิธภัณฑ์ความจริงของโลกจากช่อง Podcast for You ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับความจริงที่น่าตื่นเต้นอื่น ๆ อีกมากมาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ